สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปลี่ยนแดมเปอร์นะครับ โดยการกดลูกศรเพื่อเลื่อนหัวพิมพ์ออกเพื่อสะดวกในการทำงานเลื่อนออกไปนะแล้วก็ปล่อยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาเรายกแดมเปอร์ออกเนี่ยอาจจะมีหมึกหรืออะไรหยดออกมาได้ เพราะงั้นคือเราควรจะมีผ้าเนาะ ติดขอบข้างๆล้อมตัวหัวพิมพ์ไว้นะครับ ในที่นี้จะลองเปลี่ยนสีดำนะครับ โดยการจับ ตลับสีดำแล้วก็ยกขึ้น โดยขณะที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องตัดสายนะครับ โดยที่ ตัวแดมเปอร์ให้หงายขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด แล้วก็จับสายไว้ อาจจะต้องมีคนช่วย หนึ่งคนนะครับ แล้วก็เอาแดมเปอร์ใหม่หงายขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ใส่ พอหลังจากนั้นเราก็ใช้สลิงเพื่อดึงหมึกในสายให้ลงมาตัวแดมเปอร์ โดยสังเกตการดึงให้อยู่ในส่วนของวงกลมประมาณสัก 60% แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม กดลงไปรู้สึกว่าให้แน่นแล้วก็ให้ราบขนานกันเท่านี้ครับ เสร็จการเปลี่ยนแดมเปอร์ พอหลังจากนั้นก็ กด Home นะครับเราก็ใช้ซอฟต์แวร์หรือกดปุ่มในการ clean หัวพิมพ์อีกสักครั้งสองครั้งก็พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณครับ